ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนหลอดไฟกันเลยนะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟ LED นะครับขนาด สี่สิบ วัตต์นะครับ หลอดไฟนี้ผมเคยใช้แล้วนะครับก็คือสว่างมากเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองหา นะครับ หลอดไฟขนาดยาวนะครับให้เราใช้ตัวนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหลอด LED นะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสุดยอดเลยนะครับ อันนี้มันจะมีมันจะมีให้สามเส้นนะครับแต่ว่าเส้นนี้เขาปิดไว้แล้วนะครับ เส้นนี้ไม่ได้ใช้ใช้แค่สองเส้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อแค่สองเส้นนี้เองอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ปิดได้เลย เรียบร้อยครับ มันมีตำแหน่งตำแหน่งเดิมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะจะใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้สว่างมากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สำหรับหลอด LED ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ หลอด LED นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองหาหลอดไฟอยู่ก็ใช้ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ